B and B Accessories xenon คลองถมเซ็นเตอร์ สวัสดีครับ ส่งงาน Review ผลงานการติดตั้ง Honda Accord สำหรับลูกค้าท่านไหนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง Daylight ไม่ว่าจะเป็น Honda City Honda Civic Honda Accord Honda ซี อาร์ วี Daylight มีปัญหาแบบในคลิปนี้ไม่ต้องเปลี่ยนโคม ลูกค้าสามารถนำมาซ่อมได้ครับ ส่วนนี้คือภาพการติดตั้งนะครับ ลูกค้าติดตั้งหลอดที่เป็นตัวธรรมดามาครับ มีอาการแสงเพี้ยนเป็นสีฟ้านะครับ คันนี้ติดตั้ง Daylight รุ่น Audi Style Recheck White นะครับ คันนี้เป็น Accord ที่แปลงหน้าเมืองนอกมานะครับ มาดูการทำงานของ Daylight ตัวนี้นะครับ เวลาลูกค้าสตาร์ทรถจะ Recheck วิ่งก่อนการติดนิ่งนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นออปชันที่ขาดไม่ได้นะครับ เป็นไฟเลี้ยวแบบวิ่งนะครับ Sequential Light สำหรับลูกค้าท่านใดที่มีอาการดังกล่าวนะครับ สามารถติดต่อสอบถามมาได้ที่ B and B Accessories xenon คลองถมเซ็นเตอร์นะครับ ลูกค้าสามารถสอบถามมาได้ทุกช่องทางนะครับ ทางเพจ Facebook หรือไม่โทรศัพท์มาที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ สอง สี่ สอง สาม ศูนย์ นะครับ สำหรับคลิปนี้ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่เพจ Facebook หรือช่อง YouTube Channel ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ